อ่ะสอง
บาร์บี้ตุ๊กตาบาร์บี้
แล้วก็ปิดตาหนึ่งสองสามสี่ ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
แล้วต้องยืนไกลแค่ไหน
ไม่โดนแล้วแต่เราจะแค่เล่นๆเฉยๆว่า
ไม่ประสาท
ยืนแค่นี้เหรอเดินกี่ก้าว
ไม่ถือดอกไม้ทำไมไม่ได้ก็ต้องถือดอกไม้นะโดนทุกคน
กี่ก้าวก็ได้ไปถือไม้
เดินกี่ก้าว
ไม่ได้ดิต้องอยู่ที่เดิมนะห้ามปีห้ามขยับเลยนะห้ามส่งซิกเลยนะ
แล้วให้ยืนตรงไหนอ่ะ
ก็เดินเนี่ยที่ดีดโดนแล้วแต่ตัวเองไงแล้วแต่ตัวเองไงว่าถึงแล้วดีด
ขอให้ดีเออโอเคแล้วทำไมถึงแสดงว่าหมุนแล้วมันงงแน่เลยเพราะว่าทำไมถึงดีดไม่โดน
ใช่
ไม่ใช่ค่ะการปิดตาเนี่ยมันจะไม่โดน
ยกตามมือด้วยดอกไม้
ไม่ได้นิ่งนิ่งไว้นะเจ้นะเชื่อนกนิ่งไว้นิ่งไว้
เดี๋ยวดูนะ
หมุน
ชูมือ
ต้องชูด้วย
ชูมือแล้วหมุนหมุนหนึ่ง
หมุน
หมุนกลับ หมุนกลับดูดิ
ไม่ต้องหลับ
แล้วปิดตาข้างหนึ่งแล้วเดินไปนะ เดินไปเดินไป ดีด ดีดเอาไม่ได้แค่นี้ได้แค่นี้สะกิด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  คุณมาลีนะคะสะกิดสะกิด
โดนเดียวมันห่างไปนิดนึงเฉียวๆแต่ตรงอยู่
นะชูมือ หมุนหมุนซ้ายหมุนในด้านนู้นหมุนไป
หมุน
หยุดหมุนกลับ ปิดตาไม่หลับตาปิดตาเฉยๆเดินไปเดินไปเดินไปข้างเดียวไงอดีต
ตาข้างเดียวไง
ไม่โดนทีเดียวไม่โดน
ข้างเดียวก็เห็นดอกไม้
เห็นไงแต่เราดีดูไม่โดน
ให้เห็นไงให้เห็นไงให้เห็นข้างเดียว
เดินเดิน
โดนตี
เลย
อ้าวหลับตา
อย่าไปดีดหัวนมแจ้ อย่าไปดีดหัวนมแจ้อ้าวเร็วเดี๋ยวช้าเกินอ้าว เดินหมุนไป เอาหมุนกลับ หมุนกลับเอาปิดตาข้างหนึ่งข้างที่ถนัดเดินไป
แล้วก็มอง
สองดีทีเดียวนะทีเดียวนะอดีต
ว้า
75 75ดีดแม่นมากเลย
ใกล้ใกล้
ห้ามบอกห้ามบอกห้ามทำอะไรอ้าวชู ครับ
มันเห็นอยู่แต่ทีนี้บางทีเราเล็งห่างไปไง
ปิดตาข้างหนึ่งเล็ง สองสามดีด
เด้
แต่โตยโดนนะคะโดนนะคะยังแม่นอยู่ค่ะยังแม่นอยู่หมุนหนึ่งหมุนกลับ เอาวางมือ
เดี๋ยวเขาติดโดนหัวนมแน่สิ้นเดียว
ไปปิดตา หนึ่งสองสามดีด ไม่โดน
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 ไม่โดนไม่โดนห่างด้วย
ไม่เราเป็นเพราะตัวเองใช้มือซ้ายดีดไง
ห่างด้วยห่างด้วย
ไม่อันนั้นคือข้างที่ถนัดของเขา
มันเหมือนถึงแต่ไม่ถึงใช่ใช่ใช่มันเหมือนถึงนะนี่ไงเหมือนตอนเราหมุนแล้วประสาทเราไป
หมุนด้านหนึ่งใช่ได้หมุนกลับมาที่เดิมหมุนกลับ เดินไปดีดปิดตาเดินไปดีดเดินไปดีดเตรียมดีดดีด อันนี้มันมีการเหมือนยื่นต้องแบบดีดเลย
ต้องดีดให้เลยไปดอกไม้ไปนิดนึงต้องดีดให้เลย
หมุน ครับ ปิดตาเดินไปดีดหนึ่งสองสามดีด
1 2 3 4 5
โดน
โดนโดน ภาษาตายังดีภาษาตายังดี
กระโปรงบานเลย
หมุนกลับ
เดี๋ยวกับโดกระโปรง
เดินไป
เดี๋ยวจะดูไอ้สาวจอมบ่นเดี๋ยว
ถ้าดีดไม่โดนกระโปรง
หนึ่งสอง
จะดูไอ้สาว
หาย
สามดีด
จอมบ่น อะไรวะ
พูดตามตรงมันก็ต้องดีดแบบเจ๊ท็อป
เออ
ถ้าเผื่อดีดแบบเสยมาอย่างเงี้ยมันโดนอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่า
มันต้องไปตรงต่รง
ไม ใช่อ่ะ
ดีดตรงๆอย่างนี้
อันนี้ถูกแล้วทำถูกแล้วถือว่าทำถูกแล้วแกทำถูกแล้ว
ทำถูกแล้วแต่ไม่โดนแต่ไม่โดน
แต่คนอื่นมันเสยข้างล่างขึ้นไงมันก็โดนอยู่แล้วแหละ ต้องดีดตรงๆมันถึงจะวัดความสามารถแบบแท้จริงปิดตา
ดีดตรงๆอย่างนี้ไง เดี๋ยว
ย่าสู้ๆให้เลยดอกไม้ไปหน่อย
ดีด
นี่เมื่อวานที่จัดมามันก็ยัง
เดินจะท้องเองแค่นี้
โอ้ยยังน่ากินยังน่ากิน
แค่นี้
กล้วยบ้านกล้วยบ้าน
กล้วยอย่างเงี้ยสุดอร่อย
นี่มันยังมีเขียวเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ทำไมอากาศมันร้อนหรือไงไม่รู้มันถึงจะ
ไม่ใช่ให้หมุน
มันโดนใครปั้มมา
หมุน
ไม่มันกล้วยแบบนั้นแหละกล้วยมันจะแบบหวาน
เหมือนอย่างที่บ้านนะ
มันก็ไม่ได้ว่านิ่ม
ที่บ้านนะอาม่าก็ยกมายกมา
อายุ 72นะคะอายุ 72 ดีดดีด
ยกมายกมาเป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห
เก่งเก่ง
รู้ แต่โคนเลยรู้แต่
เก่งเก่งเก่ง
ต้องพยายามให้เลยไปนิดนึงเพราะว่ามือเราตอนแรกเราเห็นแล้วมันถึงแล้วแต่มันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงต้องเลยเข้าไปอีกนิดนึง
โคนเลย
ไม่ครูนกก็ตั้งใจให้ดีตรงนี้
เออ